สวัสดีครับทุกคนผมแบ็ค The Game Room วันนี้ผมมากับวิดีโอที่ไม่ได้ทำนานแล้ว นั่นก็คือวิดีโอเนื้อเรื่องของการ์ดในเกม Legends of Runeterra ซึ่งสำหรับวันนี้ Region ที่เราจะไปสำรวจกันก็คือ Bandle City Region ที่มาพร้อมกับ mechanic แสนพิเศษ นั่นก็คือการ์ดแบบ Multi Region และการมาของ Region นี้เนี่ยก็ทำให้การ Deck Crafting ในเกมนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลแถมยังมาพร้อมกับการ์ดที่มีความสามารถในการกลั่นแกล้งคู่ต่อสู้ ทั้งจากการ์ดบนมือและก็การ์ดใน deck และที่สำคัญเนี่ยก็สามารถเรียก unit ออกมาเติมบอร์ดและมือได้อย่างรวดเร็ว สมกับนิสัยของผู้อยู่อาศัยใน Bandle City อย่างพวก Yordle ที่รักในการกลั่นแกล้งและก็เล่นสน รวมถึงความสามารถของพวกเขาในการหาเพื่อนใหม่ๆ ได้ในทุกๆที่ที่พวกเขาไป โดยสำหรับด้านเนื้อเรื่องเนี่ย Bandle City ก็เป็นที่ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการที่มันอยู่ใน Spirit Realms แต่ไม่ได้เป็นภาพสะท้อนของ Physical Realms เหมือนกับส่วนอื่นๆ หรือการที่มันมีคุณสมบัติเหนือกาลเวลา ซึ่งพลังเกี่ยวกับเวลานี้ก็ไม่เคยถูกอธิบายใน lore ใน Runeterra มาก่อน เราเพิ่งจะมาเห็นข้อมูลนี้จากการที่การ์ด follower ของพวกนาเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาในเกม เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามีเนื้อเรื่องที่จะต้องพูดถึงกันเยอะมากเลยทีเดียว เพราะงั้นขอให้เพื่อนๆเนี่ยหยิบของว่างมานั่งฟังกันไปยาวๆเลย กับวิดีโอแนะนำเนื้อเรื่องการ์ดฝ่าย Bandle City นานมาแล้วก่อนที่เหล่า Yordle จะเรียก Bandle City ว่าบ้าน มันมีเพียงต้นไม้ และก็โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่และทำไม เจ้าต้นไม้ก็เติบใหญ่จนเต็มช่องว่างที่อยู่หลังความเป็นจริง กิ่งก้านของมันแผ่ขยายไปจนถึงโลกแห่งวิญญาณ และขยายไปไกลอีกจนไม่มีใครรู้ว่าจุดเริ่มต้นและจุดจบของมันอยู่ที่ไหน สิ่งที่บทพูดนี้พูดถึงก็คือ Bandle Tree ต้นไม้ที่เป็นศูนย์กลางของ Bandle City บ้านของเหล่า Yordle สิ่งมีชีวิตเวทมนต์สุดแสนแปลกประหลาด ซึ่งเจ้า Bandle City เนี่ยเป็นมิติขนาดเล็กที่อยู่ใน Spirit Realms อีกที มันเป็นที่ที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ที่ไร้การควบคุมและความมหัศจรรย์มากมาย ที่ที่ประสาทสัมผัสของเหล่า Mortal ที่ไม่ใช่ Yordle จะถูกทำให้ฉับไวขึ้น สีสันต่างๆ จะสดกว่าปกติ อาหารและเครื่องดื่มจะทำให้มึนเมาไปนับปี และผู้ที่กินสิ่งของเหล่านั้นเข้าไป จะไม่มีวันลืมรสชาติของมันไปตลอดชีวิต ไม่มีนักเดินทางคนไหนที่เล่ารายละเอียดของสิ่งที่พวกเขาได้เห็นมาตรงกันเลยสักครั้ง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน นั่นก็คือคุณสมบัติของความอยู่เหนือกาลเวลาของ Bandle City และเหล่าผู้อาศัยของมัน เพราะว่าเหล่า Mortal ที่ไปถึงที่นั่น แล้วสามารถเดินทางกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริง มักจะพบว่าตัวเองเนี่ยแก่ลงอย่างมาก และสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เวทมนต์ที่แสนแปลกประหลาดนี้ ก็น่าจะเป็นเจ้าต้นไม้ Bandle Tree นั่นเอง ซึ่งนอกจากความแปลกประหลาดในมิติของ Bandle City แล้วเนี่ย กิ่งก้านของเจ้าต้นไม้นี้ยังส่งพลังที่เรียกว่า Fey Magic ไปยังโลกแห่งความเป็นจริงของ Runeterra ผ่านประตูมิติจำนวนมาก ซึ่งเหล่า Yordle ก็ได้ใช้ประตูมิติเหล่านี้เป็นวิธีในการเดินทางไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง โดยเจ้าประตูมิติเหล่านี้ก็มีทั้งแบบที่เคลื่อนที่ไปมา และแบบที่อยู่ที่เดิมตลอด ซึ่งพลังเวทจาก Spirit Realm ที่ไหลออกมาจากพวกมันเนี่ยก็มักจะทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆประตูมิติ เปลี่ยนไปในทางที่แปลกประหลาดและคาดเดาไม่ได้ โดยสถานที่เหล่านี้จะถูกเรียกว่า Bandlewood ซึ่งเนื้อเรื่องส่วนนี้เนี่ยก็อธิบายว่าทำไมการ์ด Legion นี้ถึงมีสอง Legion ในใบเดียวได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเหล่ายอร์เดิลเนี่ยสามารถเดินทางผ่านประตูมิติจากกิ่งก้านของ Bandle Tree ไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเราก็จะเห็นได้จาก background ของ art ต่างๆใน Legion นี้ว่ามันจะมีกิ่งไม้ที่หมุนวนของ Bandle Tree อยู่ ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเหล่าการ์ดสอง Legion เหล่านั้นก็น่าจะอยู่ในบริเวณของ Bandlewood ในแต่ละที่นั่นเอง Bandle City นั้นไร้ซึ่งระบบการปกครองอย่างเป็นทางการ แต่ที่แปลกก็คือพวกเขามีนายก ซึ่งไม่มีใครจำได้ว่า Bandle City เคยแต่งตั้งนายก อยู่มาวันหนึ่งเขาก็โผล่มาแล้วก็กำหนดนั่นนี่ ประกาศนู่นโน่น ซึ่งไม่ว่าใครที่ไปตั้งคำถามเกี่ยวกับความชอบธรรมของนายก ก็มักจะลืมเลือนเรื่องเหล่านั้นไปสิ้น เมื่อเห็นหนวดอันแสนสวยงามของเขา คือที่ผมเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมาก่อน เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันตลก อย่างที่สองคือมันล้อไปกับการเกิดขึ้นของ Bandle Tree คือทั้งนายกแล้วก็ Bandle Tree เนี่ยอยู่ๆก็เกิดขึ้นมาโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง แต่พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ทุกคนก็อยู่กับมันโดยไม่ตั้งคำถามอะไรกับมันอีก แต่ถึงจะไม่มีระบบการปกครอง Bandle City ก็ไม่ได้ไร้ซึ่งผู้ปกป้อง เพราะว่ายังมีเหล่า Bandle Scout ที่คอยปกป้อง Bandle City รวมถึงออกทำภารกิจลับ และสำรวจโลกภายนอก ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะได้รับการฝึกฝนจากผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นยอร์โดที่อันตรายที่สุดเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ และไม่ใช่แค่เหล่ายอร์โดเท่านั้น แม้แต่พวกเฟย์สิ่งมีชีวิตในโลกวิญญาณ หรือเจ้าหมาพัฟแคปพัฟเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกับพวกเขาได้ หากสามารถจดจำและทำตาม Scout Code ที่มีอยู่อย่างน้อย สี่ร้อยสิบเจ็ด ข้อได้ ซึ่งเหล่าสเกลฝึกหัดเนี่ยก็ต้องผ่านการฝึกฝนโหดหินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าฝ่าอันตราย การฝึกฝนการวางกับดัก รวมถึงการฝึกหลบออกจากระยะ Poison Puffcap ของครูฝึกขนปุยอีกด้วย นอกจาก Bandle Scout แล้วก็ยังมีเหล่าพลปืนที่คอยปกป้องประตูมิติ และ Bandlewood ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เพื่อไม่ให้ความอันตรายก้าวข้ามมาถึง Bandle City ได้ และชื่อของพวกเขาก็คือเหล่า Bandle Gunner พวกเขาคือยอร์โดที่ประทับใจในวิธีการป้องกัน Bandle City ของทริสตานาผู้นำของพวกเขา โดยอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกเขานั้น ก็ได้นักประดิษฐ์ชื่อดังอย่าง Rumble เป็นคนผลิตให้ ซึ่งอาวุธหลักของพวกเขาเนี่ยก็มักจะเป็นปืนลูกโอ๊กยกตัวอย่างเช่น The Acorn เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปืนไรเฟิลลูกโอ๊กอัตโนมัติ ที่กล้องเล็งทำจากไม้แบนเดิลเคลือบเงาด้วย Purple Berry ซึ่งถูกใช้โดย Bandle Commando Bandle Gunner ที่มีรหัสว่า Big Mama โดยเธอเนี่ยดูรู้จักกับนายกของ Bandle City อยู่ ซึ่งในประโยคพูดของเธอเนี่ย เธอจะเรียกนายกว่า Pops ซึ่งแปลว่าพ่อหรือไม่ก็ป๊า บางทีเธออาจจะเป็นลูกหรือไม่ก็ภรรยาของนายกผู้ลึกลับคนนี้ก็เป็นได้ และใน Bandle City ก็ยังมีเหล่าผู้อาศัยที่แปลกประหลาดไม่แพ้เหล่ายอร์โด นั่นก็คือเหล่าเฟ พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกวิญญาณ ซึ่งบางพวกเนี่ยก็อาศัยอยู่ใน Bandle City ไปพร้อมกับเหล่ายอร์โด ยกตัวอย่างเช่นยูมิ แมวเวทมนต์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของยอร์โดนักเวทที่มีชื่อว่านอร่าซึ่งตอนนี้เนี่ยได้หายตัวไป และก็เป็นหน้าที่ของยูมิและบุ๊กหนังสือเวทมนต์มีชีวิตที่มีพลังในการสร้างประตูมิติไปไหนก็ได้ตามใจนึก ที่จะต้องตามหานอร่ากลับมา โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าเฟย์ที่มีรูปร่างเป็นหนูที่รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลห้องสมุดของนอร่า และแม้แต่สิ่งของในห้องสมุดเอง ก็ดูอยากจะช่วยพวกเขาตามหาเจ้าของที่หายไปของพวกมันเช่นกัน แต่ความปั่นป่วนของเหล่ายอร์โดนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่ Bandle City พวกเขาเดินทางออกไปหาแรงบันดาลใจทั่วทั้ง Runeterra และสร้างทั้งความสนุกสนานและน่าปวดหัว ให้กับทุกผู้ทุกคนที่พวกเขาเจอ และเนื่องจากพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์โดยกำเนิด เหล่ายอร์โดนั้นไม่สามารถตายเหมือนกับสิ่งมีชีวิตปกติ และยังเป็นอมตะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถใช้เวลาที่ไม่มีจำกัดนี้ในการทำตามใจไปได้ตลอดกาล ในเดมาเซีย ดินแดนที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญอันแสนยุติธรรม ยอร์โดตัวน้อย ผู้ที่เรียกได้ว่าถ่อมตนเป็นอันดับต้นๆของ Runeterra อย่างป๊อปปี้ ก็ได้ออกเดินทางตามหาฮีโร่ที่คู่ควรกับ Hammer of Orlon มาอย่างยาวนาน โดยไม่รู้เลยว่าค้อนวิเศษนั้นได้อยู่ในมือของฮีโร่ที่คู่ควรแล้ว ซึ่งนอกจากเธอแล้วเนี่ยก็มียอร์โดนักผจญภัยอีกหลายรายที่ออกตามหาความตื่นเต้น และท้าทายจากการทำภารกิจ ซึ่งก็มีทั้งผู้ที่พร้อมเผชิญกับภยันตรายจริงๆ กับผู้ที่คิดว่าตัวเองพร้อม ซึ่งหนึ่งในแฟนตัวยงของป๊อปปี้เนี่ยก็คือปิปปี้ ยอร์โดอัศวินฝึกหัด เธอได้รับการสั่งสอนมาจากยอร์โดสมิธผู้ที่เป็นนักตีเหล็กชื่อดัง และยังเป็นครูฝึกการต่อสู้ ที่น่าสนใจก็คือ หากเราดูจากสีขนแล้วก็ชื่อที่คล้ายกันของป๊อปปี้กับปิปปี้เนี่ย บางทียอร์โดทั้ง สาม ตัวนี้อาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ หรือไม่ปิปปี้ก็อาจจะเป็นแค่แฟนเดนตายที่เปลี่ยนชื่อตามฮีโร่ของเธอ การที่ยอร์โดสามารถปรับเข้ากับอุดมการณ์ของสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาประทับใจได้อย่างง่ายๆเนี่ย แปลว่าไม่ได้มีแค่ความดีงามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่พวกเขาจะเลียนแบบ หากได้รับผลกระทบจากความชั่วร้าย พวกเขาก็สามารถกลายเป็นจอมมารได้เช่นกัน ถึงจะมาในไซส์เล็กน่ารักก็ตาม แต่อย่าไปพูดอย่างนั้นให้เวก้าได้ยินเชียว เจ้าจอมมารไซส์กระเป๋าตัวนี้รวบรวมลูกสมุนเอาไว้มากมาย เพื่อขึ้นเป็นตัวร้ายที่อยู่สูงสุดของ Runeterra ไม่ว่าจะเป็นเหล่ามินเนี่ยนที่ทำหน้าที่เป็น General เบยอร์โดผู้ใช้เวทมนต์ชั่วร้ายหลากหลายแขนง ไปจนถึงช่างตัดชุดที่เชี่ยวชาญ เรื่องการใช้ผ้าลายทาง เพื่อทำให้ใครบางคนดูตัวสูงขึ้น และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นักร้องลูกคู่แห่งความมืด ที่มาพร้อมกับเสียงเทเนอร์และเบส ผู้ที่จะมาขับขานความน่าสะพรึงกลัวของเวก้าให้ขจรกระจาย ซึ่งในการ์ด Grand Overseer Vega เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขามีไอเทมที่คนเล่นลีกจะต้องรู้จักกันดีอยู่ สอง อย่าง นั่นก็คือ Rabadon's Deathcap กับ Morellonomicon จากที่เราได้เห็นกันเนี่ย แม้ว่าจะตัวเล็ก แต่ยอร์โดก็สามารถสร้างผลกระทบใหญ่หลวงไปทั่วทั้ง Runeterra ได้ บ้างก็กลายเป็นบุคลากรสำคัญขององค์กรต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นเคนเนนผู้ที่ครองตำแหน่ง Heart of the Tempest เพียงผู้เดียวตั้งแต่สำนักคินโคถูกสร้างขึ้น ด้วยความรวดเร็วรุนแรงราวอัศนีบาตและความรอบรู้จากชีวิตนับศตวรรษ เคนเนนทำหน้าที่ปกป้อง First Land จากภัยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้รุกราน หรือตัวตนประหลาดจากต่างมิติ และเขาก็ไม่ได้ยืนหยัดอยู่เพียงผู้เดียว เขายังมีลูกศิษย์ยอร์โดที่ใช้วิชาสัพพธาตุในการช่วยเหลือเขาในภารกิจครั้งนี้ด้วย ซึ่งเมื่อกระบวนท่าของพวกเขารวมกัน ก็เพียงพอที่จะนำพายุอัศนีบาตมาปัดป้องสิ่งชั่วร้ายใดๆก็ตาม ที่จะเข้ามาคุกคามความสมดุลแห่งปฐมดินแดน แต่จริงๆแล้วความสมดุลเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ยอร์โดทั่วไปยึดเอาเป็นสมณะสักเท่าไหร่ ดูได้จากกลุ่มของยอร์โดสองกลุ่มถัดไป เริ่มจากเหล่านักประดิษฐ์ Hexplosive เทคโนโลยีที่รวมระเบิดและก็ Hextech ที่สุดแสนจะอันตรายเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะเชี่ยวชาญศาสตร์นี้ไปมากกว่า Six The Explosive Expert ผู้ที่คอยคิดค้นระเบิดมหาปลัยรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งเขาและแก๊งก็ต้องไปทดสอบ Hexplosive ใหม่ๆ ในที่รกร้าง ซึ่งก็ไม่มีที่ไหนที่เหมาะกับการระเบิดของเล่น โดยไม่ต้องสนใครไปมากกว่า Bandlewood แถวชูริมาอีกแล้ว ซึ่งก็มีเหล่ายอร์โดรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการระเบิดทุกอย่างให้เป็นจุน มาเข้าร่วมวงการนี้อยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นจีเซลผู้ที่เคยเป็นลูกศิษย์ของไฮเมอร์ดิงเกอร์จนกระทั่งเธอได้เห็นระเบิดของซิกในซอน และกลายมาเป็นเด็กฝึกงานของวงการ Hexplosive ในที่สุด ซึ่งทุกผลงานของเหล่านักวิทยาศาสตร์คลั่งระเบิดพวกนี้ ก็ต้องผ่านการอนุมัติจากวิลเฟรดผู้ตรวจตราความปลอดภัย ผู้ที่ถึงแม้ภายนอกจะดูเข้มงวด แต่จริงๆแล้วก็เป็นพวกบ้าระเบิดเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าคุณผ่านไปแถวชูริมาแล้วยังไม่โดนอันตรายใดๆจากผืนทะเลทรายพวกนั้นฆ่าไปซะก่อน ก็ขอให้ไม่หลงเข้าไปในทุ่งทดสอบระเบิดของพวกยอร์โดพวกนี้ก็แล้วกันนะ ยอร์โดกลุ่มต่อมาที่สามารถสร้างความทำลายล้างได้ไม่ต่างจากระเบิด ก็คือเหล่ายอร์โดในวงการหลุมต่อสู้ ซึ่งก็เป็น Carl The Arena Kingpin ที่นำไอเดียของ Reckoner Pit มาจาก Noxus ที่ที่เขาเคยทำงานหากำไรอยู่ มาใส่ twist ด้วยการให้เหล่าผู้แข่งขันเข้าร่วมต่อสู้กันด้วยหุ่นยนต์ยักษ์ ซึ่งเหล่า mech เหล่านี้ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงของเหล่ายอร์โดได้เป็นอย่างดี และหนึ่งในดาวรุ่งของ arena แห่งนี้ก็คือ Rumble กับหุ่นคู่ใจของเขาทริสซึ่งเขาตั้งชื่อมันตามยอร์โดที่ได้ขโมยหัวใจของเขาไป ซึ่งนอกจากจะเต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่นปืนพ่นไฟ ฉมวกไฟฟ้า และก็จรวดจำนวนมากเนี่ย เจ้าทริสยังมีฟังก์ชันในการพูดตอบโต้กับเจ้าของผู้ขับมันอยู่ด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นการโขบของยอร์โดหนุ่มจืดที่ชื่อว่ารัมเบิลเพราะว่าอย่างน้อยก็มีทริสคนหนึ่งที่คุยกับเขา แล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายหรือว่าถ้าจะให้เรียกให้ถูกเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกมากกว่า นั่นก็คือเผ่าของเหล่ายอร์โดยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่อาศัยอยู่ในสถานที่แสนมหัศจรรย์ที่เรียกว่าหุบเขานาโกทาร์กซึ่งเผ่านี้เนี่ยก็มีผู้นำที่ชื่อว่านาโกทาร์กเช่นกัน ซึ่งเขาเนี่ยก็ตั้งตัวเองขึ้นมาโดยการเอากระดูกไดโนเสาร์ยักษ์มาวางไว้บนหัวตัวเอง และหลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นหัวหน้าเผ่า โดยหุบเขาแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสถานที่แสนอันตราย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุร้อนใต้ดิน หรือลาวาจากภูเขาไฟ และตัวผู้อยู่อาศัยของหุบเขานี้เอง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับพลัน เช่นเดียวกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวพวกเขาเลย ซึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นนายอร์โดตัวน้อยแสนน่ารัก แต่อย่าให้หน้าตาใสซื่อหลอกคุณได้ เพราะว่าหากเขาโกรธเนี่ยเขาจะแปลงร่างกลายเป็นเมกานา และสามารถฟัดกับเหล่าสัตว์ประหลาดในดินแดนนี้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ซึ่งถึงแม้ว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ย นาจะถูกแช่แข็งด้วย True Ice แล้วก็รอดผ่านมาจนถึงช่วงเวลาปัจจุบันของ Runeterra แล้ว แต่ในมิติของ Bandle City เนี่ย เวลามันไม่ได้ทำงานปกติ นั่นอาจจะหมายความว่าบางทีนาเนี่ยอาจจะสามารถกลับไปที่หุบเขานาโกทาร์กในยุคดึกดำบรรพ์ได้ ด้วยเหล่าประตูมิติของยอร์โดผ่านกิ่งก้านต่างๆของ Bandle Tree ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดที่น่าสนใจจากเนื้อเรื่องที่เราได้จากการ์ดพวกนี้กัน อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือการ์ดของนาเนี่ยแหละ ที่มันยืนยันการดำเนินไปของเวลาที่ไม่ปกติใน Bandle City ซึ่งในการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยเราก็เห็นแล้วจากเนื้อเรื่องของซีเลียน แต่การที่พวกยอร์โดสามารถเดินทางไปกลับระหว่างประตูมิติต่างๆ ผ่าน Bandle Tree ซึ่งก็อาจจะแปลได้ว่า Bandle Tree เนี่ยสามารถทำให้พวกยอร์โดเดินทางข้ามกาลเวลาได้อย่างอิสระ แปลว่า Bandle Tree เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มีพลังสูงมากๆ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะนำเราไปสู่คำถามที่น่าสนใจถัดไป นั่นก็คือ Bandle Tree คืออะไรกันแน่ และมันมาจากที่ไหนกัน ตามข้อมูลใน LOL Wiki เนี่ย ในเนื้อเรื่องของลูลูบอกไว้ว่า Bandle Tree อาจจะมีจุดกำเนิดมาจากมิติที่เรียกว่า The Glade ซึ่งในเนื้อเรื่องของลูลูเนี่ยบอกเอาไว้ว่ามันเป็นที่ที่แปลกประหลาดยิ่งกว่า Bandle City ซะอีก ซึ่ง The Glade เนี่ยมันไม่ได้ถูกนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกวิญญาณ หรือโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งก็เป็นจาก The Glade นี้เองที่ Bandle Tree เติบโต และก็แผ่กิ่งก้านของมันผ่าน Bandle City ไปจนถึงที่ต่างๆใน Runeterra ซึ่งข้อมูลที่ Riot เขาปล่อยออกมาเกี่ยวกับ The Glade เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ vague แล้วก็คลุมเครือมากๆ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็เหมาะกับความไม่แน่นอนของ Bandle Tree แต่ในอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าทาง Riot เองเนี่ยก็อยากจะวางให้มันกว้างๆเอาไว้ แล้วค่อยดึงเอามาใช้เพื่ออธิบายเนื้อเรื่องสำคัญบางอย่าง ที่พวกเขาอาจจะปล่อยออกมาในอนาคต โดยสรุปแล้วเนี่ยผมว่า region ของ Bandle City เนี่ยมันน่าสนใจมากๆในด้านเนื้อเรื่อง คือมันเปิดโอกาสให้ทาง Riot เนี่ยได้เขียนเรื่องราวที่มันเป็นด้านสนุกสุดเหวี่ยงแบบบ้ามากๆ ไม่ต้องอยู่ในกฎที่มันแสนซีเรียสของโลกจริงไปเลย ซึ่งผมว่ามันก็เหมาะกับเหล่ายอร์โดมากๆ แต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย คนเล่น แอล โอ อาร์ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบการเพิ่มเข้ามาของ Legion Bandle City สักเท่าไหร่ เหมือนว่า Legion นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ broken มากๆ ซึ่งจริงๆผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นโหมดปกติของเกมนี้มานานมากแล้วก็เลยไม่สามารถให้คอมเมนต์อะไรได้ เพราะว่าตอนนี้ตอนที่ผมเข้าไปคือเล่น Path of Champion อย่างเดียวเลย เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆที่เล่น แอล โอ อาร์ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันในช่องคอมเมนต์ได้ก็แล้วกันว่าทำไมคนถึงไม่ชอบ Bandle City หรือไม่ถ้าใครมีข้อมูลต่างๆที่ผมข้ามไปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Bandle City เนี่ยก็สามารถมาเสริมได้เช่นกันนะ สำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับ โอซึ